สวัสดีครับ สวัสดีกันอีกหนึ่งรีวิวนะครับ รีวิวนี้เราจะพามาทดสอบปืน blank gun นะครับ ที่ชื่อว่า SIG SAUER พี สามสองศูนย์ Sport ตัวนี้เป็นตัวใหม่ล่าสุดที่เพิ่งเข้ามานะครับ ก็จริงๆเขาเคยเข้ามาเมื่อ สอง ปีที่แล้ว แล้วก็หายกันแบบไปไปแบบยาวๆเลย ในรอบนี้เป็นรอบโควต้าการนำเข้านะจากกรมการปกครองในรอบของปีที่แล้วนะครับ คือใบอนุญาตออกมาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้ว แล้วก็โควต้าสั่งผลิตหรือโควต้านำเข้าเนี่ยทางผู้ประกอบการนำเข้าเนี่ยยังมีการสั่งแล้วก็ยังทยอยนำเข้าได้อยู่นะครับ เพราะว่าใบอนุญาตยังมีโควต้าในการนำเข้าได้อยู่ถูกต้องตามกฎหมายนะครับ ก็ผู้ออกใบอนุญาตก็เป็นในทะเบียนกรมการปกครองนะครับ ในรอบนี้เราจะพามา restock แล้วก็มาพูดถึงตัว blank gun ที่มีตอนนี้ไอ้ตัวนี้คือตัวล่าสุดนะครับ หน้าตากล่องทุกตัวจะเหมือนกันหมดเลยนะครับ มีโลโก้ของ SIG เหมือนกันหมดนะครับ เรามาเปิดกล่องดูครับ ตัวนี้ นี่คือตัวใหม่ล่าสุดนะครับ ตัวคู่มือนะครับ เมื่อก่อนเขาจะให้เป็นแผ่นใหญ่ๆมาใช่ไหมฮะ เป็นแผ่นใหญ่ๆ เป็นโลโก้รูป SIG แต่ตอนนี้ก็จะเป็นแบบนี้ละ คู่มือก็จะเป็นกระดาษพับมาแบบนี้นะครับ วิธีการเล่นวิธีการใช้งานข้อควรระวังนะครับ หรือว่าฉลากสินค้าของเขาเองจากโรงงานนะครับ อยู่อยู่หลังโฟมนะ แล้วก็ตัวปืนก็จะมีหนึ่งปืนสองแมกกาซีน น้ำน้ำน้ำมันหล่อลื่นนะครับ น้ำมันหล่อลื่น แล้วก็แส้สำหรับทำความสะอาดชุด chamber หรือลำกล้องนะครับ ตัวปืนนะครับเดี๋ยวจะตกนะ ตัวปืนขอเอาออกมาให้ดูก่อน นี่คือ SIG SAUER พี สามสองศูนย์ Sport เพื่อนๆดูตรงสันสไลด์นะครับ ล่าสุดเราเคยเห็นตัวสปอร์ตที่เป็นตัวสีดำล้วนใช่ไหมครับ แต่ตัวนี้เนี่ยเข้ามาสองปีที่แล้ว ก็เป็นตัวคันค้างสไลด์สีทอง ไกสีทองนะครับ ท่อเป็นท่อสีทองมาแบบนี้นะครับ ในลำกล้องก็จะเป็นแบบนี้นะครับ มีจุกก้านเหล็กถักอยู่นะครับ เพื่อป้องกันเขาเรียกสิ่งแปลกปลอมออกจากลำกล้องนะครับ ปืน blank gun จะมีแค่แรงดันแก๊สที่ออกทางปากลำกล้องเท่านั้นนะครับ ไม่มีหัวกระสุนนะครับ เอาง่ายๆคือปืนแสดงหนังหรือปืนยิงเสียงเปล่า หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ด้ามก็เป็นโลโก้ SIG SAUER นะครับ checker กันลื่น ด้ามซ้ายขวามีโลโก้ SIG นะครับ ก็ประมาณนี้อ่า magazine โลโก้ SIG นะครับ รางติดอุปกรณ์เสริมใส่ไฟฉายใส่เลเซอร์ใส่อุปกรณ์เสริมเพื่อความสวยงามนะครับ ศูนย์หลังศูนย์หน้านะครับศูนย์หลังเป็นแต้มสีขาวสองจุดศูนย์หน้าเป็นสีแดงนะครับ มีคันค้างสไลด์สำหรับคนที่ถนัดมือซ้ายและมือขวานะครับ SIG นะ นี่คือตัวใหม่ล่าสุดที่เพิ่งเข้ามาและมีจะของมีน้อยนะครับจำนวนจำกัดนะครับ ต้องบอกเลยว่าจำนวนจำกัดมากๆเอ่อราคาจริงๆมันจะต้องขายอยู่ แปดพันห้าร้อย บาทนะครับ แต่วันนี้ก็จัดโปรโมชั่นไปในราคา เจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะครับ เจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะ ไม่พอแถมลูกให้อีกหนึ่งกล่อง เพื่อนๆสามารถเลือกได้ลูกกล่องละ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะครับ เพื่อนๆสามารถเลือกได้ว่าจะเป็นกล่องสีดำหรือกล่องสีเหลือง ไอ้กล่องดำจะเป็นกล่องปลอกสีทองอย่างนี้นะครับ สามารถเลือกได้นะ ส่วนสีเหลืองนะครับ ก็จะเป็นปลอกสีเงินแบบนี้ ปืนซิก สองตัวนี้ เออสอง SIG SAUER พี สามสองศูนย์ ตัวนี้นะครับ สามารถยิงลูกแบบไหนก็ได้ ลูกกระสุนปืน blank gun จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ จะเป็นปลอก สีทอง หัวจะเป็นสีเขียวแบบนี้ ปลอกสีเงินหัวก็จะเป็นสีเขียว แต่ ด้วยความที่ปลอกสีเงินเนี่ยเขาออกแบบมาเพื่อให้เหมือนกับลูกปืนจริงอะเนาะ หัวมันมี slope เพื่อจะได้ป้อนเข้าช่อง chamber หรือลำกล้องได้ง่ายขึ้นนะครับ เวลายิงก็จะ ไม่ค่อยมีการติดขัดหรือขัดลำกล้องนะครับ แต่ถ้าเป็นปลอกทองนี่ก็อาจจะเจอบ้างเป็นบางนัดเขาเรียกว่าแจมหรือว่า feed นะครับ ก็อาจจะมีการคัดลูกทิ้งบ้างนะครับเป็นบางครั้ง แต่แล้วแต่นะครับ แรงดัน ห้าร้อยห้าสิบ บาร์ มีการปรับสูตรให้มีดินปืนที่มีแรงดัน ห้าร้อยห้าสิบ บาร์นะครับ ก็ทางกรมการปกครองก็อนุญาตให้นำเข้าไม่เกิน ห้าร้อย บาร์ แต่ตอนนี้โรงงานทำสเปคมาแค่ ห้าร้อยห้าสิบ บาร์นะครับ ก็จะไม่เกินนี้นะครับ ก็ ตัวปืนนำเข้ามาในรูปแบบสิ่งเทียมอาวุธนะครับ ใบอนุญาต นำเข้าและค้าสิ่งเทียมอาวุธ ส่วนตัวลูกปืน blank gun ดินที่ใช้ทำลูกปืน blank gun เนี่ยจะเป็นดินเขาเรียกดินพุระเบิดครับเพื่อนๆครับ เป็นดินดินพุนั่นเอง ดินของดินพุระเบิดนะฮะ ก็จะเป็นใบอนุญาตค้าดอกไม้เพลิงนะครับ ก็จะเป็นคนละประเภทกัน แต่ ทั้งนี้ทั้งนั้น สอง อันนี้ก็คือองค์ประกอบของปืน Blank Firing Gun ที่มีจำหน่ายอยู่ในประเทศไทยนะครับ ผู้ซื้อจะต้องอายุ ยี่สิบ ปีบริบูรณ์ขึ้นไปนะครับ ต่ำกว่า ยี่สิบ ปี ไม่สามารถจำหน่ายให้ได้จริงๆนะครับ เพราะเดี๋ยวนี้กรมการปกครองก็ออกระเบียบมาค่อนข้างเยอะ แล้วก็ ทางผู้ขายต้องตรวจเขาเรียกว่าตรวจเอกสารสำหรับผู้ซื้อเนี่ยค่อนข้างละเอียดนะครับ ต้องมีการเขาเรียกว่าถ่ายบัตรประชาชนสำเนาบัตรประชาชนแล้วเซ็นกำกับเขียนว่าใช้ในการซื้อปืน blank gun เท่านั้นแล้วถ่ายรูปส่งมานะครับ ทางร้านถึงจะอนุมัติขายปืนให้ แล้วก็ต้องมีการถือบัตรประชาชนตัวจริงพร้อมกับเซลฟี่ หน้า ของผู้ซื้อและบัตรประชาชนมาให้เราอีกหนึ่งรูปนะครับ ไม่ต้องกลัวว่าร้านจะเอาบัตรประชาชนหรือเอกสารของท่านไปทำอะไรนะครับ เพราะมันทำอะไรไม่ได้อยู่แล้วนะครับ มันเป็นการยืนยันตัวตนให้สำหรับ ผู้ซื้อผู้ขายนะครับ โอเค อันนี้คือสี ใหม่ล่าสุดเนาะ สีทองเนาะ ใครก็ได้รับโทรศัพท์หน้าร้านหน่อย พี่เอ็มไปรับไอ้แบงค์แป๊บนึงนะครับเพื่อนๆครับ อ่ะ อันนี้สีทราย นะครับ สีทราย นะ ที่วางน่าจะไม่พอ ครับ อ่ะ มาดูตัวนี้ ครับ นี่ผมถ่ายรีวิวกลางวันนะครับ ตัวนี้เป็นช่วงเวลาเนี่ยฮะหกโมง เรายังไม่ปิดนะครับ ที่ร้านเราจะปิดอยู่ประมาณสองทุ่มนะครับ ก็ อาจจะมีโทรศัพท์ เบอร์สำนักงานโทรเข้ามา โอเค มาครับ นี่ครับ ตัวนี้คือตัวใหม่ล่าสุดที่มานะครับ ตัวสีทรายเราเคยทำรีวิวไปแล้วนะครับ นี่คือสีทราย สีทรายสวยนะเพื่อนนะ ผมบอกก่อน สีทรายมีน้อยนะครับ มีน้อยแต่มีอยู่นะเนี่ยนี่คือสีทรายนะครับ สีทรายคือสีพิเศษ ปืนจริงสีนี้มีทำนะ ในวันนี้โปรโมชั่นเดียวกันเลยครับ เอาไป เจ็ดพันเก้าร้อย บาท หนึ่งปืน สองแม็ก น้ำน้ำยาหล่อลื่นนะครับ แล้วก็แส้ล้าง ส่วนตัวนี้ สปอร์ต ตัวนี้เราทำรีวิวล่าสุดไปนะครับ ก็โปรเดียวกันครับ เจ็ดพันเก้าร้อย บาท สปอร์ตก็คือเป็นสปอร์ตสีดำ มันก็จะคล้ายๆกับตัวนี้แหละนะคล้ายๆกันเลยนะฮะ สปอร์ต เจาะสไลด์เจาะ port เหมือนกัน เห็นไหม เจาะบนสไลด์เหมือนกัน เจาะสไลด์ให้สวยงาม แต่นี่จะเป็นสีดำล้วน ออกแนวโทนดำล้วน ก็เอาง่ายๆครับ โปรเดียวกันเลยครับ เจ็ดพันเก้าร้อย บาท ส่วนใครที่หาสีดำอยู่นะครับ ก็คือตัวสีดำล้วนนั่นแหละ สไลด์ไม่เจาะคือตัวเรียบๆเลย นี่ฮะ สีดำก็คือตัวนี้นะครับ เอาง่ายๆว่าจริงๆแล้วไอ้นี่คู่นี้ใช่ไหม สีทรายกับสีดำนี่คู่กัน แต่ส่วนสปอร์ตนี่ก็คือคู่กัน สรุปคือเรามีทั้งหมด สี่ โมเดล หน้าตาเหมือนกัน การใช้งานเหมือนกันนะครับ การยิงเหมือนกัน การเล่นเหมือนกัน อุปกรณ์ในกล่องเหมือนกัน ต่างกันตรงที่เฉดสี แต่วันนี้ผมจะให้น้ำหนักมาที่ตัว สอง ตัวนี้นะครับ ก็คือเป็นตัวซิกเจาะ port อันนี้สีดำล้วนนะครับ อ่า อันนี้เป็นสีทอง สีทองนี่มาใหม่ สีทองเนี่ย ถ้าสังเกตดีๆครับเพื่อนๆครับ เขาจะเจาะด้านข้าง ด้านข้างด้วย แต่สีดำนี่จะไม่เจาะนะครับ จะเจาะเฉพาะด้านบน ตรงขอบด้านข้างสีดำจะไม่เจาะนะครับ ซ้ายขวาไม่เจาะ อันนี้เจาะซ้ายขวา เพิ่มมิติให้มีความสวยงามนะครับ จากโชว์ข้างใน อ่ะโอเค เรารู้เรื่องโปรโมชั่นในการซื้อกันแล้วนะครับ รู้คุณสมบัติในการซื้อกันแล้วนะครับ ฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงครับก่อนจะไป ไอ้ตัวนี้เขาเรียกว่าการจดแจ้งสิ่งเทียมอาวุธโดยกรมการปกครองนะครับ ก็เอาง่ายๆครับเพื่อนๆครับ ถ้าเพื่อนๆมีแอปไทย ไอ ดี ไทย ไอ ดี ในมือถือนะ ท่านสามารถเข้าในแอปไทย ไอ ดี แล้วจดแจ้งสิ่งเทียมอาวุธหรือจดแจ้ง บี บี กันและ blank gun ได้จากแอปนี้นะครับ หรือจะกด คิว อาร์ Code ลิงก์นี้ก็ได้ ถ้ามองในคลิปวิดีโอนี้แล้วลิงก์นี้ไม่ชัดนะครับ เพื่อนๆสามารถแตะตรงชื่อคลิปวิดีโอนี้แล้ว inbox หรือทักข้อความเข้ามาครับ เดี๋ยวผมส่งโปสเตอร์นี้ให้ใหม่ หรือว่าส่งเป็นลิงก์ที่เพื่อนๆจะไปจดแจ้งสิ่งเทียมอาวุธกับกรมการปกครองนะครับได้นะไม่มีค่าใช้จ่ายนะอันนี้ฟรีนะครับ กรมการปกครองออกนโยบายมาฟรีนะครับคำสั่งนี้ประกาศมาตั้งแต่มกราปีหกเจ็ดแล้วนะครับ นี่คือคำสั่งของการจดแจ้งสิ่งเทียมอาวุธนะครับคำสั่งอันนี้สั่งมาที่ร้านเลยนะครับ หน่วยงานปกครองของจังหวัดลำปางสั่งมาที่ร้านที่ผมเลยนะว่าให้ประชาสัมพันธ์ประชาสัมพันธ์ช่วยประชาสัมพันธ์เรื่องการนำสิ่งเทียมอาวุธไปจดแจ้งนะครับ คลิปวิดีโอใน YouTube ผมทำไว้แล้วนะว่าวิธีการนำปืน บี บี กันและ blank gun ไปจดแจ้งทำยังไงนะถ้าจะไปที่เขตหรือไปที่อำเภอนะก็ถือปืน บี บี กัน blank gun แล้วก็เอกสารที่ร้านให้ร้านจะให้เอกสารนะครับ ทุกครั้งที่คุณซื้อปืนกับผมหรือซื้อปืนกับทีมงานของผมหรือที่ร้านนะครับ ใครซื้อปืน blank gun กับเราเนี่ยท่านสามารถนะครับแจ้งบัตรประชาชนแจ้งทุกอย่างตามสิทธิ์ที่ผมบอกไปก็คือยื่นบัตรประชาชนแล้วก็ถ่ายเซลฟี่มาเนี่ยทางร้านจะออกเอกสารให้หนึ่งฉบับเป็นเอกสารกำกับการซื้อขายเปรียบเสมือนใบเสร็จอย่างหนึ่งนะครับ นายอะไรชื่ออะไรหนังสือเดินทางอะไรเลขบัตรประชาชนอะไรปืน blank gun ยี่ห้ออะไรรุ่นอะไรสีอะไรลำกล้องขนาดเท่าไหร่เราจะลงรายละเอียดในเอกสารนี้ทั้งหมดนะครับพร้อมคำเตือนและฉลากสินค้าให้นะฮะและแนบเอกสารใบอนุญาตค้าสิ่งเทียมอาวุธของเราให้เอกสารชุดนี้เราจะใส่พับใส่ในกล่องถ้าคุณซื้อกับเราเราจะพับใส่ในกล่องเป็นเอกสารกำกับประจำปืนให้ แล้วท่านสามารถถือปืนและก็เอกสารชุดนี้พร้อมบัตรประชาชนไปที่อำเภอเพื่อขอจดแจ้งสิ่งเทียมอาวุธแบบ แบบเขาเรียกว่า move on เหมือนเหมือนกับว่าท่าน walk in เข้าไปทำเองได้อย่างเงี้ยนะครับเดินเข้าไปทำเอกสารเองก็ได้หรือใครไม่สะดวกก็อย่างที่บอกครับตามคำสั่งนี้ก็คือ กดลิงก์ คิว อาร์ Code ทำแบบออนไลน์ก็ได้ทำได้สองแบบนะครับตอนนี้นะ นะครับก็ทุกๆครั้งที่เรามีการจำหน่ายสิ่งเทียมอาวุธไปเราก็จะจดนะครับว่าใครซื้อไปอะไรยังไงเท่าไหร่เลขบัตรประชาชนเท่าไหร่ซื้อไปวันที่เท่าไหร่นะครับอันนี้ทุกๆวันที่ห้าของเดือนผมก็จะนำส่งนายทะเบียนประจำจังหวัดลำปางนะครับก็จะประมาณนี้สำหรับเอกสารในการซื้อขายปืน blank gun ทุกกระบอกที่ร้านเรามีเอกสารกำกับให้สินค้าเป็นสินค้าที่ถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่างนะครับโปรโมชั่นเจ็ดเก้า เจ็ดเก้า เจ็ดเก้า เจ็ดเก้าอ่ะมาเรามายิงทดสอบกันครับ วันนี้ผมจะทดสอบเป็นตัวสีทองนะเพราะว่า มันคือตัวล่าสุดที่เข้ามาแมกกาซีนบรรจุสิบสี่นัดครับเพื่อนๆให้สองแม็ก อันนี้ วิธีการ reload นะแมกกาซีนบรรจุสิบสี่นัดผมจะบรรจุแค่แม็กละ ห้านัดพอนะครับ อันนี้เราจะยิงปลอกสีทองนะครับ อ่า แล้วก็อีกแม็กหนึ่ง ผมจะยิงเป็นปลอกสีเงิน ให้เพื่อนๆได้ชมกัน แต่แล้วแต่คนชอบนะแต่ส่วนตัวผมถ้าถ้าถามว่า ผมชอบลูกปลอกสีไหนผมชอบลูกปลอกสีเงินผมว่ารู้สึกว่ามันยิงแล้วมัน มันลื่นดีนะ อ่ะ เรามีแม็กเรามีแมกกาซีนสองอันปลอกทองกับปลอกเงิน ทดสอบ SIG SAUER พี สามสองศูนย์ Sport สวยๆตัวใหม่ล่าสุดนะครับโปรโมชั่น เจ็ดพันเก้าร้อย แถมลูกหนึ่งกล่องรวมส่งให้เรียบร้อยอ่ะ ทดสอบปืน blank gun นะครับอุดหูด้วยนะในร้าน ห้านัดนะครับปลอกสีทอง อ่ะ ปลอกสีเงินครับ อีกห้านัดนะ จะกดค้างๆสไลด์ลงก็ได้หรือจะดึงสไลด์ถอยหลังครั้งหนึ่งก็ได้แล้วปล่อย ประมาณนี้ครับ เป็นอันเสร็จพิธี ครับ ปืนทุกอย่าง ที่เรารีวิวในวันนี้นะครับ อย่างที่บอกแล้วฮะย้ำนะฮะว่าการใช้งานการเล่นเหมือนกันหมดนะครับแต่ มี สี่แบบให้ท่านเลือกนะครับ สี่แบบให้ท่านเลือก สีดำล้วนนะครับสีดำล้วน สีทราย นะครับ ส่วนตัวผมนะ อันเนี้ยสวย มีไม่เยอะนะ สีทรายนี้ผมเหลือไม่ถึงสิบกระบอก นะครับเป็นสีพิเศษที่เราสั่งเข้ามาน่าจะมีเฉพาะที่ร้านผมนะสีทรายนะเพราะว่าผมเอาลงไว้คนเดียว หาซื้อยากนะครับสีทราย สีทรายมันเป็นสีปืนจริงที่เขาทำนะไม่ใช่ไม่ทำนะมีเหมือนกันนะครับแต่โดยทั่วไปคนเราจะคุ้นตากับสี สีดำเนาะ ก็กลายเป็นว่าส่วนใหญ่ก็จะขายก็จะเป็นสีดำที่ลงมาเยอะส่วนสปอร์ตเนี่ยมันเป็นตัวคล้ายๆ Limited Edition อันเนี้ย โควต้านำเข้าที่ร้านผมได้มาแค่ ยี่สิบตัวนะครับแล้วก็ตอนนี้ก็ ต้องบอกเลยว่า มันเข้ามาเมื่อประมาณสักสองอาทิตย์ที่แล้วแล้วมีจำหน่ายไปบ้างแล้วนะครับจำนวนก็อาจจะไม่ครบนะตอนนี้ก็จะเหลือไม่เยอะละนะครับ โอเค วันนี้ทางร้านต้องขอจบรีวิวนี้แต่เพียงเท่านี้ก่อนครับขอบคุณทุกท่านอีกครั้งที่ติดตามชมกันจนจบครับสำหรับ SIG SAUER พี สาม สอง ศูนย์ CEONIC เพื่อนๆท่านใดที่สนใจนะครับอย่าลืมแตะตรงชื่อคลิปวิดีโอครับจะมีลิงก์ คิว อาร์ Code ปรากฏขึ้นเพื่อนๆสามารถแอด Facebook แอด ไลน์ เข้ามาพูดคุยกับพวกเราเพิ่มเติมได้ ไอ ดี ไลน์ ที่ร้านเป็น แอท เอ็ม โฟร์ บี บี กัน Shop ครับ เพิ่มเพื่อนค้นหา ไอ ดี ไลน์ ใส่แอดข้างหน้าก่อนนะ M เลขสี่ B สองตัวนะ B B G U N กัน S H O P Shop นะ แอท เอ็ม โฟร์ บี บี กัน Shop ก็นั่นคือ ไอ ดี ไลน์ ของเราหรือง่ายสุดเพื่อนๆแตะตรงชื่อคลิปวิดีโอนี้ครับมันจะมีลิงก์ คิว อาร์ Code สไลด์หรือปรากฏขึ้นมานะครับตรงช่อง description นะครับก็แตะตรงนั้นก็จะมีลิงก์ คิว อาร์ Code สไลด์ขึ้นมาก็แอด Facebook แอด ไลน์ เข้ามาพูดคุยเพิ่มเติมกับพวกเราได้ใช้อะไรบ้างอาจจะฟังผมในคลิปไม่ทันนะเดี๋ยวทักมาหาแอดมินเดี๋ยวแอดมินก็จะบอกว่าต้องใช้อะไรบ้างในการเตรียมตัวในการซื้อขายนะครับวันนี้ช่างยนต์ขอลาไปก่อนขอบคุณทุกท่านที่ติดตามจนจบครับขอบคุณครับสวัสดีครับ